วันนี้เวลา 12 นาฬิกาที่กระทรวงยุติธรรม ว่าที่ร้อยตรีธนกฤตจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยความคืบหน้าคดี forex3d ว่าวันที่ 7 กันยายนจะประชุมพนักงานสืบสวนสอบสวนคดีนี้ เพื่อหาข้อสรุปว่ามีบุคคลใดที่ต้องถูกดำเนินคดีบ้าง และหลังจากวันที่ 10 กันยายนจะทยอยออกหมายเรียกผู้ที่เกี่ยวข้อง 16 คนมารับทราบข้อกล่าวหา ซึ่งในจำนวนนี้มีนายพัฒนพลมินทขิน สกุลเดิมกุญชรณอยุธยา หรือดีเจแมนกับนางสาวสุธีวรรณกุญชร หรือใบเตยอาสยามอย่างแน่นอน แต่จะเข้าข่ายความผิดหรือไม่นั้นต้องรอดูพยานหลักฐานที่จะสรุปในประชุมก่อนว่าเพียงพอต่อการแจ้งข้อกล่าวหาหรือไม่ หากมีพยานหลักฐานต้องจับกุมดำเนินคดี ซึ่งหากทั้งคู่ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ก็ขอให้มาสู้คดีไปตามกระบวนการของกฎหมาย ส่วนดาราสาวพิงกี้สาวิกาชัยเดชและคุณแม่ที่ขณะนี้ถูกคุมขังอยู่ภายในทัณฑสถานหญิงกลาง ล่าสุดออกจากห้องกักโรค และเข้าไปอยู่ในแดนแรกรับแล้ว สภาพร่างกายปกติแข็งแรงกำลังใจดี สามารถรับประทานอาหารและใช้ชีวิตได้ตามระเบียบของเรือนจำที่ผ่านมายังไม่ตัดผมดาราสาว เนื่องจากระเบียบของเรือนจำไม่ได้เคร่งครัด เพียงแต่มีไว้เพื่อดูแลเรื่องความสะอาดและสุขอนามัยของผู้ต้องขัง อย่างไรก็ตามพิงกี้ไม่ติดใจและยินดีที่จะตัดผม นอกจากนี้พิงกี้ยังเป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่อยู่ภายในเรือนจำและมีกิจกรรมต่างๆ ให้ทำร่วมกับเพื่อนผู้ต้องขังด้วย ขอให้แฟนคลับดาราสาวไม่ต้องกังวล